เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเล็กอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนบรรยากาศดีวิวภูเขาร่มรื่นมากๆครับน่าอยู่ ติดถนนนะครับมีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกสบาย เจ้าของขายเพราะว่าดูแลไม่ไหวครับแล้วก็ปรับลดราคาด้วยถูกสุดๆไปเลย สองไร่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินสองไร่ขายเพียงหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเองสองไร่เลยครับมีบ้านหนึ่งหลัง ภายในมีหนึ่งห้องนอนนะครับมีสองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แต่ละห้องสวยนะครับไม่เก่าไม่โทรมสวยสะอาดพร้อมอยู่ได้เลยน้ำไฟสะดวกมีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน มีถังเก็บน้ำให้ด้วยครับสองถัง บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่มากครับ ราคาถูกๆฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่นิคมเกษียวจังหวัดสุพรรณบุรี เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ